สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หกห้า ราคาทองโลกขึ้นเงินบาทแข็งทิศทางทองคำข่าวสารทองคำบทสรุปวิเคราะห์ทองคำมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำทิศทางทองคำราคาทองคำปัจจัยทองคำกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ราคาทองปรับราคาทั้งหมด สาม ครั้ง ทองบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาทครับ เนื่องจากว่าค่าเงินบาทก็ยังแข็งค่า ก็เลยส่งผลให้ราคาทองนั้น ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ทาง Gold Spot นั้นได้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นต่อครับสำหรับราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาดวันนี้ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบห้า บาท เช้านี้ Gold Spot เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดสี่หนึ่ง จุด เงินบาท สามสิบสองจุดแปดสี่ เงินยูโร หนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ยูโรต่อดอลลาร์ ส่วนกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำเพิ่ม สี่จุดสามหก ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันสิบห้าจุดเก้าหก ตัน ราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวทรงตัวระดับสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์กว่าๆ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ซึ่งนักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้ ท่ามกลางคาดว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐจะพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี เนื่องจากนักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนต่อไป ขณะที่ผู้นำรัสเซียกับผู้นำฝรั่งเศสกำลังเจรจากันเพื่อหาแนวทางคลี่คลายวิกฤตการณ์ของยูเครนครับ นักกลยุทธ์จาก อาร์ เจ โอ Future ระบุว่าตลาดยังมีแนวโน้มเอ็นเอียงไปที่ทางสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง สนับสนุนการซื้อทองคำ แต่ความกังวลในตลาดตอนนี้ยังคงเป็น ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อที่ยังสูง ไปเท่าตัวนะครับ และระดับความเข้มงวดของนโยบายทางการเงินของเฟดมากน้อยเพียงใด นักวิเคราะห์จาก โอ เอ เอ็น อี ดี กล่าวว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาความชัดเจนค่อนข้างมากเกี่ยวกับแนวโน้มนโยบายการเงินเข้มงวด และกำลังจะเข้มงวดมากขึ้นหากแรงกดดันเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น และหากการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสบดีนั้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์จึงกระตุกความกังวลมากขึ้น และจะส่งแรงกระเทือนไปทั่วตลาด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทะลุ หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยและแรงกว่าที่คาดไว้ นักวิเคราะห์จาก เอ เอ็น แซด Research กล่าวว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำมันดิบจะปรับตัวลงต่อจากมุมมองประเด็นการผลิตน้ำมันจากอิหร่านที่จะเข้ามาเพิ่มอุปทานในตลาดน้ำมัน พร้อมระบุว่าการเจรจาดังกล่าวมีความคืบหน้ากำลังจะบรรลุข้อตกลง ซึ่งเป็นการฟื้นกำลังผลิตน้ำมันจากประเทศผู้ผลิตน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรเข้าสู่ตลาดโลก สหรัฐและยุโรปตกลงความร่วมมือหาแนวทางไม่ให้เกิดความปั่นป่วนในอุปทานก๊าซธรรมชาติในยุโรป นักกลยุทธ์จากธนาคารกรุงไทยชี้ว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง จากการที่มีแรงเทขายกำไรในทองคำ ถือเมื่อถึงแนวต้านสำคัญ นักบริหารการเงินเผย ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลกระทบต่อไทยในเรื่องของพลังงาน แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดเคลื่อนไหวไซด์เวย์ โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่มีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา รอติดตามสถานการณ์ราคาทองคำกับทาง TEWAN Channel อีกครั้ง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ